ช็อกทั้งวงการ ภรรยาเจ้าพ่อโหนกระแส เมย์ เฟื่องอารมณ์ แจงท้องสองหลังเห็นชัด ท้องป่องในวัย สี่สิบเจ็ด แต่งตัวไปร่วมงานแต่งสวยๆ ปังๆ สำหรับเมย์ เฟื่องอารมณ์ แต่ล่าสุดหลายคนโฟกัสภาพที่ถ่ายคู่กับเอ ศุภชัย ที่มองไปบริเวณช่วงท้อง เห็นได้ชัดว่าท้องของสาวเมย์ป่องออกมา จนหลายคนเฮสนั่นไปแล้วว่ากำลังจะมีข่าวดี บ้างก็ถามกันก่อนว่าท้องอยู่หรอ หรือยังไง จนกระทั่งล่าสุดสาวเมย์ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวออกมาชี้แจงทันทีว่าคนทักกันมาเยอะค่ะว่าท้องไหม บอกเลยนะคะว่าเมย์ไม่ได้ท้อง เห็นคลิปนี้ที่พี่เอ ศุภชัยลงโซเชียล ก็ตกใจเหมือนกันค่ะ ว่าใช้เทคนิคอะไรเสกเด็กเข้าท้องเมย์ได้ขนาดนี้ อี พี เอ แฮชแท็ก ไม่ได้ท้อง ท่ามกลางคนบันเทิงและชาวเน็ต แห่คอมเมนต์ต่อความเอ็นดูของสาวเมย์เป็นจำนวนมาก ด้านแฟนคลับแห่แซว เช่น พี่เอแอบบีบหุ่นตัวเองแรงไปนิดไหมคะ กำลังจะเมนว่ายินดีด้วยนะคะ ดีที่อ่านโพสต์จนจบ เรื่องนี้ต้องถึงโหนกระแส ต้องพาพี่เอไปออกโหนกระแส เพิ่งไปเจอคลิปนี้เลยค่ะ ตอนแรกก็แอบตกใจว่า เอ๋ คุณเมย์มีเบบีเพิ่มไหมนะ อ่านคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย หนูหายสงสัยแล้ว พอพี่เมย์ลงบอกว่าพี่เอก็นะ เป็นต้น